คุณคือคนประเภทไหนในชั้นเรียน วันนี้เราจะมาจัด tier list เพื่อนๆที่อยู่ในชั้นเรียนกันนะครับว่า คุณหรือผมหรือว่าเพื่อนๆในห้องเรียนนั้น ผมจะให้อยู่ในระดับไหน ซึ่งก็จะมีน่ารักชอบกลางๆไม่ปลื้มอันสุดท้าย ควร ไม่ใช่คำด่านะครับ โอเค ดูสุภาพขึ้นเยอะเลย เอาเถอะแต่ก็จะไปดู อย่าลืมเรื่องนี้ไปกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเป้าหมายในปีนี้ของผมคือ1 ล้าน sub โอเคมาเริ่มกันเลย เด็กคนแรกนะ เด็กขี้สงสัยบอย เด็กขี้สงสัยเนี่ยเป็นคนที่ขี้ถามปกติอย่างเช่นในห้องเรียน นักเรียนรู้ไหมว่า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ เด็กก็จะบอกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะอาจารย์1บวก1นี่มันไม่ใช่ว่ามันได้100หรอครับ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้กากไอ้กากซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ชอบขำกันนะครับ แล้วเขาก็จะถาม เอ๊ะอาจารย์ทำไมไม่ได้ร้อยแหวอาจารย์ก็จะบอกเหตุผลต่างๆนะครับ ซึ่งเด็กคนนี้ก็จะเข้าใจแล้วก็จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เด็กคนนี้มักจะถูกเกลียดเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเพื่อนร่วมห้อง ไม่รู้ว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่แบบบางครั้งก็อาจจะรู้เยอะ หรือบางครั้งก็อาจจะทำตัวแปลก หรือบางครั้งก็อาจจะถามคำถามไม่ตรงกับบรรยากาศในตอนนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ ส่วนตัวผมแล้วนะ คนที่กล้าถามเนี่ยมันเป็นคนที่ค่อนข้างรู้เยอะ เพราะว่าแบบเวลาตัวเองถามแล้วมันหน้าแตกอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกแบบอายใช่ไหมล่ะ แล้วพออายมันก็จะแบบความรู้มันก็จดจำเข้าไปในสมองมากยิ่งขึ้น ผมให้เพื่อนคนนี้อยู่ในระดับกลางๆแล้วกัน เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้น เป็นคนที่คุยง่าย แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้เยอะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหากเจ้าเนี่ยคนที่ถามอะไรที่มันไร้สาระไปอยู่นี่ไป <laughs> ทำความรู้จักไว้ก็ดีครับคนนี้ โอเค ต่อไปสายใบแดงก็คือเพื่อนคนนี้นะครับ เพื่อนที่ไม่เอาอะไรเลย ก็ตามชื่อเพื่อนไม่เอาหายเลย จริง ๆ แล้วมันก็ชีวิตของเขาอะครับ แต่ทุกคนรู้อะไรไหมถ้าหากเป็นงานกลุ่มเนี่ย และเขาแบบมาทำแบบนี้ใส่ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่ระดับไม่ปลื้มแล้วกันนะครับ ถ้าหากเป็นงานกลุ่มคุณต้องรับผิดชอบนะ แต่ว่าถ้าเป็นงานเดี่ยวคือคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณเลยเจต่อไปอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> สายนี้ก็คือเพื่อนขี้เบียวนั่นเองขี้ตูดนั่นแหละเป็นคนที่ค่อนข้างแปลกๆนะครับ ซึ่งเอาจริงนั่นก็คือผมเอง แต่ว่าเวลาผมเห็นคนอื่นทำตัวเบียวผมก็รู้สึก cringe เป็นเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นคนคนหนึ่งที่พึ่งพาได้สำหรับผม คนนี้จะอยู่ในระดับที่ผมชอบไปทางน่ารัก เพราะว่าบางครั้งเขาก็ทำตัวแบบน่ารักน่ารักนะมันสนุกอะไม่รู้ดิคุยกับคนเบียวๆมันสนุกดีนะแบบคลายเครียดดีอะทุกคนเคยมีเพื่อนเบียวๆอะไรอย่างงี้ไหมก็ลองเล่าดูหรือว่าถ้าใครเบียวก็ลองมาเล่าประสบการณ์น่าอายของตัวเองใต้เมนต์ได้ผมจะอ่านทุกเมนต์เลย มันจะมีตอนหนึ่งที่ผมไปดูดาบพิฆาตอสูรกับเพื่อนผมเนาะแล้วมันก็จะมีไอ้ตรงภาพหนังดาบพิฆาตอสูรน่ะติดอยู่ใช่ไหมแล้วพวกเราก็ไปโพสกันโพสท่าอาคาสะโพสกันทั้งกลุ่มเลยอะก็คือแบบ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปอยู่นี่ไป tier A ต่อไปนะครับสายพูดมากนะครับไม่รู้ว่าพูดอะไรนักหนาแล้วคนนี้ แต่ก็นั่นแหละคือเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยจะพูดมากเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ว่าเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถทำให้บรรยากาศการพูดคุยของเรานั้นไหลแล้วแบบ flow flow ได้ไปเรื่อยๆคือไอ้คนแบบนี้เนี่ยไอ้คนพูดมากเนี่ยมักจะรู้สึกปลอดภัยกับเรา หรือว่าในกรณีที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือแม่งพูดมากโดยตั้งแต่กำเนิด <laughs> แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรคนแบบนี้ก็เป็นคนคนหนึ่งที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับเรา แล้วก็พร้อมที่อยู่เคียงข้างเราไปจนถึง จบชั้นเรียน และคนนี้ผมก็จะให้อยู่ใน tier list ชอบแล้วกันแบบตัวเองสนใจอะไรก็ชอบพูดในสิ่งที่ตัวเองสนใจโดยแบบไม่กลัวว่าเราจะตัดสินนะคนเนี้ยผมรู้สึกชอบ เพราะว่าเขารู้สึกสบายใจที่เขาอยู่กับเรา แล้วเราก็รู้สึกสบายใจที่เราได้อยู่กับเขาเป็นคนส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ ผมไม่รู้นะว่าทุกคนเจออะไรแบบคนพูดมากที่แบบเอาแต่พูดจาหมาๆก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมอิงจากประสบการณ์ที่ผมเจอเนาะทุกคนคือคนพูดจาหมาๆผมก็ให้ไปอยู่นี่แล้วแต่ว่านั่นแหละก็คือคนส่วนใหญ่ที่ผมเจอต่อไปคนที่เป็น ลูกอีเงียบนะครับทุกคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่าไงดีอะเป็นคนที่แบบเงียบๆก็เงียบเลยคืออาจารย์ถามก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ตอบก็ตอบก็คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเรียนเนาะไอคนที่เป็นเด็กเงียบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกเสือซุ่มด้วยแบบเงียบๆในห้องเรียนแต่ความจริงแล้วเขานั้นแอบซุ่มวิชาเพื่อเป็น top ของชั้นเรียนอยู่โอ้ my god ไอคนเงียบๆเนี่ยส่วนใหญ่แม่งจะเก่ง <laughs> แม่งจะเก่งทำไมวะไม่รู้เหมือนกันทุกคนคนเงียบๆส่วนใหญ่จะเก่งมากแต่ว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าหายากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าหาไม่ได้ถ้าเราชวนเขาคุยเขาก็คุยกับเราอัธยาศัยดีบางครั้งก็อาจจะเป็นห่วงเราในบางครั้งคิดว่าคนแบบเนี้ยน่าจะเจอโลกมาเยอะหรือว่าถ้าอาจเป็นแบบบางห้องเนี่ยเพื่อนผมเคยเล่าเนี่ยเขาเป็นคนเงียบๆเนี่ยเขาก็เมื่อก่อนเขาก็อาจจะเจอแบบพวกสังคมที่ชอบบูลลี่เขาเขาก็เลยแบบไม่ค่อยอยากพูดไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครก็ได้อาจจะเป็นปมในอดีตที่แบบทำให้เขาอยากเงียบหรือว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเคย alert มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วว่าเขารู้สึกเหนื่อยก็เลยอยากเงียบก็ได้ใครจะไปรู้ผมให้ชอบแล้วกันชอบสุดๆเพราะว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ผมอ่ะชอบไปปรึกษาคนเงียบๆเนี่ยเป็นคนที่แบบรับคำปรึกษาได้ดีมากแล้วก็ให้คำแนะนำได้ดีแล้วทำไมมาแนวแบบจริงจังวะเนี่ยต่อไปสายแกล้งมันจะมี2ประเภทก็คือแกล้งแบบแกล้งเล่นๆแบบแกล้งแบบเพื่อนรักแบบแย่ๆหยอๆให้เราแบบรู้สึกหงุดหงิดเล่นๆแล้วก็แบบประเภทที่2คือบูลลี่คือแบบพวกประเภทแบบอย่างเช่นผมวางรองเท้าไว้ใช่ไหมรองเท้าไว้หน้าห้องเรียนแล้วก็เข้าเรียนแล้วแบบไอ้พวกบูลลี่ก็จะเอารองเท้าผมไปใส่ในถังขยะอะไรเงี้ยเนี่ยเรียกว่าบูลลี่หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือเอาขนมที่เขากินเนี่ยใส่ในถุงกระเป๋าของผมคือจริงผมก็ไม่เคยเจอนะแต่ว่าเพื่อนผมเคยเจอผมก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าพวกบูลลี่เนี่ยมันมาแกล้งอะไรอย่างงี้จริงแต่ว่าไอ้พวกขี้แกล้งที่มันเป็นเพื่อนผมเนี่ยมันเป็นพวกที่แบบกวนตีนคลิปนี้ผมจะเอาเกณฑ์ที่แบบคิดว่าแบบดีที่สุดเอามาใส่นะผมส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็นคนขี้แกล้งคนหนึ่งนะชอบแหย่คนอื่นอ่ะแบบปกติเวลานั่งใช่ไหมนั่งเล่นในห้องแบบนั่งขัดสมาธิเลยอ่ะมันจะมีแบบเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบมานอนตักผมเพราะว่าเขาเป็นอะไรสักอย่างแล้วผมก็ชอบเอานิ้วไปแหย่แหย่หน้าเขาผมชอบจิ้มมันรู้สึกแบบเหมือนเราสนิทกันดีไม่รู้สิประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นพวกบูลลี่เนี่ยกูให้เหี้ยต่อไปพวกที่ทำตัวน่ารำคาญครับผมไม่ชอบพวกที่ทำตัวน่ารำคาญซึ่งจริงๆแล้วนั่นก็อาจจะเป็นผมก็ได้ถ้าให้ผมมองในโลกแง่ดีอ่ะคนนี้อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นห่วงเราจนแบบน่ารำคาญอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกเนี่ยพูดไปเรื่อยเหมือนกูเนี่ยก็อาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่แต่ก็อาจจะมีคนที่แบบเป็นห่วงเราผมไม่เคยเจอคนที่แบบเป็นห่วงผมแล้วแบบทำตัวให้ผมแบบรู้สึกหงุดหงิดขนาดนั้นนะเพราะว่าทุกคนก็เคารพเส้นของผมแล้วก็ไม่กล้าล้ำเส้นผมเพื่อนที่รำคาญส่วนตัวผมก็กูไม่ชอบเท่าไหร่ดังนั้นไปอยู่นี่ไปขอโทษนะฮาชิวาเระเอ้ยไม่ใช่มึงชื่อมอนมงกะนี่หว่าโอเคต่อไปให้จัดอันดับตัวผมสมควรอยู่ไหนอะไม่รู้สิผมเอาคำถามนี้ไปให้โยนให้พวกคุณแล้วกันนะทุกคนคิดว่าทุกคนอะอยากอยู่ tier ไหนกันสำหรับทุกคนแล้วอะถ้าหากคุณอะเป็นอีกคนนึงแบบแยกร่างมา2คนคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับตัวเองปะหรือว่าอยากจัด tier list ให้กับตัวเองอยู่ในระดับไหนหรือว่าตัวเองเป็นประเภทไหนในนี้ก็ลองลงมาเมนได้นะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จบแล้ว ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึงแม้จะกดแล้วก็อย่ากดเอาออกนะครับ ถือว่าผมขอ ใครอยากสนับสนุนผมก็ Super Thanks ได้เลย หรือว่าใครอยากติดตาม Facebook ผมหรือ TikTok ผมก็ไปที่หน้าช่องผมแล้วก็ไปกดได้เลย หรือว่าไอ้ที่หรือว่าเยอะจังวะ <laughs> หรือว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้ทำอีกเม้นต์มาเลย หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แปลกๆอีกก็ลองมาเม้นต์ได้ โอ้ย มันหรือจังเยอะเยอะจังวะ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหรือมันจะไปเยอะกว่านี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับ See ya.